บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอคุณนะคุณใด แม่ฟ้าใสยิ้มหวานเสียเหลือเกินหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC
อิ่มกันทุกตัว
นะครับผมวันนี้ก็ มีอะไรมาฝากนะ
เก็บไว้ในบ้านเนาะ
นะครับ
ท้ายนะ
เวลาแม่ต้มข้าวก็ใส่นี้ไปให้
ครับผมไหน
กินด้วย
มา นะครับผม
ต่อเนื่องนะ
ก็เห็นคุณยายฮะคุณยายเอาอะไรมาฝากคุณแม่เล็กแม่ฟ้าใสไม่รู้นะครับผม เดี๋ยว ฝากอะไรฝากทีมงานเหรอ
ฝาก
โอ้เหรอ โอ้แม่ผมหาผมไม่รู้ด้วย อ๋อเหรอ อ๋อก็คุณแม่ผมนะผมก็ไม่รู้ผมตื่นสายเนาะ
ฝั่งนี้ไม่ย้อนแสงนี่
มาเอามา
ใช่ฝั่งนี้ชัดมากเลย
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวเอามาใหม่เดี๋ยวผม ข้าวเหนียว นุ่มๆค่อยมาให้อีกนะครับผม
เกิดอะไรขึ้นครับนี่
ไม่รู้แล้วผมยังไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องเลย
ก็คุณแม่ผมให้อะไรไม่รู้ให้ทีมงานนะครับผม
พี่บ่าวจะพูดรู้เรื่องป่ะ
ไม่รู้เดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปยืนเป็นข้างๆ
ครับผม
วันนี้ผมก็จะมีเรื่องมาแถลง
สีแจง
แต่ว่าเหมือนอยู่เนาะ
เอานั่งไปมา
โต๊ะแถลง
ก็
เฮ้ยเหมือนนะ
เหมือนดิ
ไปแถลงไปแถลง
แถลง
ก็ถ้าว่านั่งแบบนี้เหมือนจะมีอะไรแบบ แปลกๆนั่นนี่
มีดิที่แจ้งมาแถลงข่าว
มาพี่บ่าวนั่งตรงกลางเลย
เดี๋ยว
ผมจะคอยกระซิบข้างหูให้
กระซิบข้างหู
เรื่องก็ประมาณนี้
ยัง
ก็ถูกต้องนะ
น้องปอนล่ะน้องปอนเชิญน้องปอน
น้องเอิร์ธน้องเอิร์ธ
ก็
เอาไอ้บ่าวไอ้น้องบ่าว
ไม่ผีบ่าว
การแชะใช่ไหม
ผีบ่าวมา
อะไรบ้างเนี่ยผม
ขอนั่งแบบมีสาระหน่อยลองนั่งดินอกเรายืนมาหลายรอบเลยไงเรานั่งหน่อย
ผมดูก่อนนะ
ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกช่อง
นั่ง
เพราะว่านั่ง
จะเปิดเบิ่งยังบัดนี้
ไม่พี่บ่าวต้องนั่งก่อนมันคาตูดเจ้าอยู่
อ้าวให้นั่งตัวนู้น
ปอนยืนล่างยืนล่าง
คือการไปให้อยู่ไกลกันบัดนี้
พี่กัปตันนั่งตรงนี้ดีกว่า
ครับผม
ได้ครับได้
อะไรกัน
เอาเป็นเซตแล้วใช่ไหม
เป็นเซตแล้วถุงใครถุงมัน
มาดูก็ได้เอาออกมาดูดีกว่าจะได้แบบเห็นกันเลย
เอ้ย ลองตรงรู้เอ้ยรู้ป่ะ
ตรงครับ
ของลุงอ่ะ
เป๊ะมาก
อ้าวปอนไม่นั่ง
โคตร
มีข้าวโพดด้วย
โอ้อะไรนี่ คุณแม่ผมเอาอะไรให้นี่
ข้าวเจ้าใหม่
เจ้าใหม่เหรอ
ข้าวเหนียวใหม่
เดี๋ยวลองอธิบายคร่าวๆดูก่อน
ผมอธิบายผมไม่รู้ผมเพิ่งรู้
เอาอย่าปนกันนะคนละถุง
คุณแม่ผมเนาะนายเป็นคุณแม่ผมแหละ
ครับผม
ก็ให้อันนี้แหละก็แกได้ข้าวใหม่
อันนั้นข้าวเหนียวนะ
ทีมงานมั้งดูทางแล้ว
อันนั้นข้าวเหนียว
นี่แหละ
ใช่เหรอ
เท่ากัน
นี่ก็ต่อกัน นี่ก็ให้กัปตัน
กัปตัน
นี่
ขอบคุณครับ
นี่ก็ให้
อันนั้นให้น้อง
โกไลกับน้องปอน
ค่ะ
ไม่ต้องเกี่ยว
อ๋อนี่คือของผมหมดเลยเหรอ
ใช่
อ๋อตอนแรกเข้าใจว่าแบ่งคนละถุง
ไม่นี่ไง
ไม่ใช่ถุง
ทำมันเป็นชุดแล้ว
ครับผม
ถุงสะขาดเลย
จะนั่งเฉยๆแล้ว
ในอธิบายคือผม
ใช่ไหม
อธิบายกันใช่เปล่า
อธิบายอีกที
พี่นายลองสรุปให้หน่อย
พอดีว่าเมื่อเช้า
ครับ
คุณแม่พี่บ่าวเนี่ย เดินมาเข็นเสล้อมาเนาะ บอกว่าคิดถึงทีมงาน คุณแม่คิดถึงกัปตันคิดถึงโกโกไลคิดถึงน้องปอนคิดถึงน้องไอซ์ ได้ข้าวมาใหม่เกี่ยวข้าวใหม่ ก็เลยคิดถึงอยากเอาข้าวใหม่เนี่ยให้กิน ซึ่งมันเป็นคล้ายๆว่าเป็นประเพณีเนาะเอาข้าวใหม่เอาอะไรให้กินสำหรับคนที่เขาแบบยังไม่ได้กินข้าวใหม่
ไม่ได้กินข้าวใหม่
ก็เลยเอาแบ่งปันให้กิน ส่วนของผมก็ท่านก็เอามาให้แล้วล่ะ
ส่วนพี่เอกก่อนทีนี้พี่เอกจะพูดเดี๋ยว
ส่วนของพี่เอกเนี่ยอัน
มีข้าวอยู่
มีข้าวอยู่แล้ว
มีข้าวอยู่เพิ่นได้กินข้าวใหม่แล้ว
ไม่ถ้าไม่มีก็มาตลอดมา
ยำแล
ก็ให้ตลอดเลยก็ไม่ทุกคนแหละ
ครับผม
เรามีเราก็แบ่งกัน ถ้าไม่มีผมก็แบ่งคอขึ้นมานะ
ตอนแรกผมเข้าใจว่านึกว่ามาแจกคนละถุงแบบนี้นะ
ได้กี่วันตอนนี้
ผมก็เลยฉีกถุงนี้ออกเลย
กินได้กี่วันเนี่ย
โอ้โหนี่น่า
มันเป็นข้าวเจ้าด้วยนะข้าวสวยแล้วก็ข้าวเหนียว
สีนี้นะข้าวเจ้าสีนี้นะข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเจ้านะ
มันแถลงคดีจับของเถื่อนยังไงก็ไม่รู้เนาะนี่ตั้งโต๊ะเนาะ
อันนี้เป็นของกลางหรือเปล่านี่
แล้วก็
เอาป้อน
นี่หน่อไม้
เอาให้น้องเขาดีนะนู่นให้น้องเขานั่นน่ะ
ก็เดี๋ยวหมดเดี๋ยวไม่มีใหม่ถ้ามีก็ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเอาถ้ามีก็ซีให้ใหม่อยู่
ก็ขอบพระคุณเนาะ
ครับผม
คุณแม่ของพี่บ่าวนะครับ
ครับผม
มากๆเลยนะที่เมตตาพวกเราเนาะให้เราได้กิน
รักเหมือนลูกหลาน
ในส่วนของข้าวใหม่กันข้าวใหม่ปีนี้เลยเพิ่งเกี่ยวสดๆ
ใช่
นะครับผมซึ่งพวกเราก็ยังไม่ได้กินกันเนาะ
ลองหุงดูมันแข็งป่ะไม่รู้
ใช่ยังไม่ได้กินกันเลยปีนี้นะโอ้โหดีใจ
แม่จะรู้เลยว่าข้าวเราจะหมดอีกแล้ว
ใช่ไหมนะฮะ
ต้องรู้แหละมึงมาบอก
คุณแม่เนาะ
มึงก็บอกเดี๋ยวมาให้อีก
แข็งแรงนะครับผม
เดี๋ยวพี่บ่าวจะซีมาให้
เรื่องข้าวพอมีเงินไม่ต้องบอกไม่ต้องถาม
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะดังปรารถนาเนาะคุณแม่โอ้ดีใจมากเลย
ครับผมครับ
ตอนแรก
ข้าวใหม่นะข้าวเหนียว
น้องปอนนิดนึง
ค่ะก็ขอบคุณคุณแม่โนมากๆนะคะช่วงนี้เราก็ไม่ได้เจอกันเนาะตั้งแต่ทำบ้านพี่เอกกี้เสร็จเนาะก็คุณแม่ก็คิดถึงพวกเราเนาะฝากข้าวฝากอาหารมาให้พวกเรา
ผมไม่ไปเกด่าผมเลย หาทีมงานไป
ถูกหวยรวยเบอร์มีความสุขทุกวันนะคะอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีใจมาก
ประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวเรากินมันแข็งมาดูที่ว่า
ตอนแรกเนาะผมนึกว่า
ข้าวนี้อร่อย
มาเนี่ยเพื่อที่เราจะแจกคนละหนึ่งถุง
นี่
คนละหนึ่งถุงแบบนี้
เลยฉีกเลยนั่นไง
ผมเลยฉีกถุงออกเลย
ถุงที่ใส่นั่นน่ะ
ใช่ไหม
อันนี้ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวสวย
ข้าวใหม่เด้อหนูไม่ต้องใส่น้ำหลาย
ข้าวเจ้าหนึ่งสอง
ข้าวเจ้านะ
ข้าวเจ้าสามแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งแล้วก็
แม่รู้ว่าทีมงานเราพวกเรากินเน้นข้าวสวยเนาะเพราะว่ามันสะดวกต่อการทำกินคุณแม่ให้ข้าวสวยมาสามข้าวเหนียวหนึ่งข้าวเหนียวก็เอาไว้แช่แบบเผื่อกินแกงหน่อไม้ใส่ข้าวเบืออะไรเงี้ยเนาะ
ข้าวไม้
เผื่อจะกินข้าวเหนียวหนูก็นึ่งเอา หนูนึ่งหม้อหุงข้าวหนูก็ได้นี่
ขอบคุณมากๆ
เขามีอันนั้นให้เด้ นึ่งใส่นั่นเลย
ส่วนผมก็
นี่ได้แล้ว
ขอบคุณพี่บ่าว
โอ้ โต๊ะนี่มันเหมาะเลยนะ มันเหมาะกับการนั่ง
ครับผม
อะไรทุกอย่าง
เอ้า อาหารนั่นน่ะไปเก็บเด้อนั่น
มอบอาหารให้พี่บ่าว
อย่ากิน เอ๊ะ อย่า เรากินข้าว เรากินตรงนี้
เอาให้แม่ยกเข้าบ้าน
อาหารเช้าซีเรียลบอก
แม่และ แม่ฟ้าใส เดี๋ยวเก็บโต๊ะเก้าอี้นะ
อ่ะแล้ว
โอเค ให้แม่ฟ้าใสเก็บโต๊ะเก้าอี้
อ๋อ เดี๋ยวคุณ
นี่เด้อ
เออ แม่เคลียร์ให้เลย แม่ทำความสะอาดนะ
ยาย อาหารของเจ้านี่
เออ ปลาเข็งมา เอฟซี แล้วขอปลาเข็งไปใส่เหยื่อต้มก่อน เออ ครับผม ได้ปลาเข็งนะผม ใครกลับกับผมดิ
ตอนนี้น้องหมาก็อิ่ม
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ แม่เล่นบอกว่าให้ยกคุ้มนี้เข้าไปข้างในก่อน เพราะว่าเพิ่นปิดถนนโพดย่านของเขาเจ้า
อ๋อ เหรอ อ๋อ ไปไป
เดี๋ยวเราเคลียร์ เดี๋ยวเราเคลียร์
โอเคนะครับผม FC
ก็เป็นข่าวดีนะครับผม
นี่ผมเอาไว้เหยื่อต้มกบผมก่อนนะครับ FC วันนี้รถตามทีมงานมา โอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้นะครับผม ยังไง ยังไง เก็บเก้าอี้บ่ ไป ครับผม ก่อนกลับก็เคลียร์ เดี๋ยวมันจะหายนะ ทาง อบต. เขาจัดมาให้ก็เดี๋ยว
เราก็ต้องรักษาของคนด้วยเนาะ
เออ เดี๋ยวเราพรุ่งนี้เอามาใหม่
ถ้วยจานเขาก่อน
ของคนอื่นอ่ะ ยิ่งต้องดูแล
ใช่ ของเราไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่า
เพราะเราไม่มีอะไรจะให้ดูแล <laughs> รอ สวัสดีครับ